สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มา รู้จักผักพื้นบ้านนะคะที่สามารถนำมาขายได้นะคะ จะมีบวบหอม แล้วก็จะมีนะคะ ผักขยงไปใส่แกงหน่อไม้ อันนี้ผัก กันจองนะคะ ผักกันจอง กินกับส้มตำนะคะลวกกินกับน้ำพริกได้ อันนี้คือ มะเขือพวงนะคะ อันนี้คือผักบุ้ง ผักบุ้งไว้กินกับส้มตำค่ะ ผักที่สามารถขายได้นะคะ ในท้องตลาด อันนี้ก็คือ ชะอมนะคะ โลละ50 บาท อันนี้ก็ใบชะพูไว้กินกับ ห่อนะคะห่อเมี่ยงนำไปอ่อม อันนี้ก็คือกะเพราควายนะคะ ไว้ไปผัด ใส่ผัดแทนกะเพราได้นะคะ อันนี้คือผักขมนะคะเอาไปลวกสุกๆนะคะ กินกับน้ำพริกได้ อันนี้กำหนึ่งค่ะ อันนี้คือตำลึงนะคะตำลึงเด็ก ผักที่สามารถนำปลูกและนำมาขายได้นะคะ อันนี้คือใบยะนางนะคะ ไปแกงเห็ดแกงอะไรนะคะคั้นน้ำสดนะคะ กินน้ำคั้นกินน้ำก็ได้นะคะ มีประโยชน์นะคะนี่คือใบยะนางค่ะ อันนี้คือใบกะเพรา ใบกะเพรานะคะ สามารถนำไปผัดกะเพราและนำไปทำเป็นชากะเพราได้นะคะ อันนี้คือใบโหระพา สามารถไปผัดหอยลายใส่กับแกงเขียวหวาน ได้ค่ะ ใบกะเพรากับใบโหระพานะคะ จะมีลักษณะต่างกันนะคะ สังเกตนะคะ ใบโหระพานะคะ ใบจะออกสีม่วงๆนะคะ ก้านใบกะเพราจะเป็นต้นสีขาว กลิ่นก็ต่างกันค่ะ ใบกะเพราจะเป็นใบหยักๆ ส่วนใบโหระพาจะเป็นใบเรียบๆแบบนี้นะคะ ใบโหระพาเป็นแบบนี้ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ เป็นใบแมงลักนะคะ อันนี้คือ ใบแมงลักนะคะเพื่อนๆ จะมีลักษณะต่างกันนะคะ กับใบกะเพรา อันนี้นะคะคือใบกะเพรา กับใบแมงลักนะคะ สังเกตได้นะคะ จะไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้คือใบกะเพรา อันนี้คือแมงลัก ถ้ากะเพราใบแมงลักที่เป็นดอกนะคะ จะใส่แกงหน่อไม้นะคะ จะหอมมากเลยค่ะ อันนี้คือใบแมงลักนะไปใส่
พริกปลาทู
กินกับน้ำพริก
น้ำพริกปลาทูแล้วก็ปลาลงปลาร้าที่แหละ
ผักอะไร
ในอีสานเรามันขึ้นเยอะ เขาจะ ที่ตลาดอย่างนั้นแหละมันที่ตลาดนั่นแหละ
ต้องชิมเนาะจะได้รู้รสชาติเนาะ
มันก็ไม่ขมมันก็ไม่นี่มันปกติ
อ๋อรสชาติธรรมดาเลยจืดๆรสชาติจืดๆเลยนะคะ กินสดใช่ไหมคะเนี่ย หมูปลาช่อน
หมูปลาดุก
หมูปลาดุกกินกับลาบ อันนี้ก็โลละ60 บาทนะคะ